ช่อง YouTube เราโดนปิดกั้นการสร้างรายได้ค่ะ เราไม่สามารถทำเงินจาก YouTube ได้แม้แต่บาทเดียวในทุกวันนี้ คืองงมากว่าเกิดจากอะไร ล่าสุดคือต้องอัดคลิปอุทธรณ์ไปให้ YouTube
JanYourDiary JanYourDiary.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง JanYourDiary นะคะ วันนี้มุมกล้องแปลกนิดนึงก็คือเสยมากเสยเหลือเกิน แต่ว่ารีบถ่ายจริง คือตอนนี้หงุดหงิดแล้วก็หัวร้อนปุ้ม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 มาก เราโดนบล็อกการสร้างรายได้ คือคนที่ทำ YouTube อยู่อะคิดว่ามาดูคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ เพราะว่ามันอาจจะมี moment สัก moment หนึ่งที่อยู่ YouTube ก็แบบว่าจับผิดเราขึ้นมา แล้วก็แบบฉันไม่ให้รายได้เธอแล้วนะ ฉันปิดกั้นการสร้างรายได้ของช่องเธอแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าคลิปนี้ก็อาจจะเป็นแบบการมาอธิบายวิธีการแก้ไขกับสิ่งนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือยังไม่ได้หายนะ ยังสร้างรายได้ไม่ได้อยู่ แต่ว่าก็จะมาบอกกันว่ามันทำอะไรได้บ้างแบบ หรือว่าเราควรทำอะไรบ้างนะคะ <laughs> คือในฐานะที่เป็นยูทูบเบอร์หรือว่าแบบ content creator คนหนึ่งตัวน้อยๆคนหนึ่งเนี่ย ก็รู้สึกว่าการโดนปิดกั้นการสร้างรายได้มันก็เอาเรื่องอยู่นะ คือมันเป็นคลิปที่เราอุตส่าห์แบบตั้งใจทำอะไรอย่างงี้ใช่ปะอยู่ๆมาโดนแบบบึ้งจบเลย เพราะเขาหาว่าอะไรรู้ปะเราพบว่าช่องของคุณมีสิ่งต่อไปนี้ คือเนื้อหาที่นำกลับมาใช้ซ้ำใหม่ บล็อกการสร้างรายได้ฉันยังไม่เจ็บใจเท่า บอกว่าฉันเอาเนื้อหาคนอื่นมาใช้ซ้ำเขาบอกว่าช่องใช้เนื้อหาของบุคคลอื่นโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่เพิ่มคุณค่าสำคัญ คือเราก็รู้สึกว่าช่องเรามันก็เพิ่มคุณค่าให้กับทุกคอนเทนต์ที่มันขึ้นมานะ ก็คือแบบไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าทำไม แล้วเหมือนตอนแรกที่เห็นอันนี้ใช่ปะเขาก็บอกให้เราอะยื่นอุทธรณ์โดยการส่งวิดีโอ ก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดคิดว่าทาง YouTube อะผิดพลาด ให้เราส่งวิดีโอเพื่อแจ้งเหตุผลให้เขาทราบ คือเหมือนกับอัดวิดีโออย่างเงี้ย แล้วโพสต์ลง YouTube เป็นแบบ private ใช่ปะแล้วก็เอาลิงก์ไปแปะให้เขา ให้เขาไปดูคลิปเราว่าเราอุทธรณ์ยังไงบ้าง คือมันตลกมากเลยกับการที่ต้องอัดคลิปเพื่ออธิบาย ชี้แจงความกระจ่างจริงความโปร่งใสของเราให้กับ YouTube อะทุกคน คือมันแปลกมาก แล้วเราอ่ะก็ได้อุทธรณ์ไปแล้วรอบหนึ่งด้วยนะ คือเหมือนกับอัดคลิปอย่างเงี้ยส่งแล้วก็คิดว่าแบบเขาก็คงเข้าใจผิด คือถ้าเราพูดไปแบบว่าใช้หน้าเราใช้ตัวเราจริงแล้วบอกว่านี่มันเป็นคลิปเราจริงอ่ะเขาก็คงอนุมัติหรือเปล่า เพราะมันก็เห็นชัดมากว่าคอนเทนต์เรามันก็มีแต่แบบคลิปที่เราถ่ายเองเงี้ย ซึ่งพอส่งไปรอบแรกใช่ปะ ไม่ผ่าน <laughs> 3 วัน คือเขาตรวจเร็วมากหรืออะไรไม่รู้อะแต่ว่า3วันแล้วเขาก็ขึ้นว่าไม่ผ่าน ไม่ผ่านแล้วทำไงอะจากที่รู้ว่าโดนปิดกั้นการสร้างรายได้ จนอัดคลิปจนส่งไปน่ะ มันก็แบบหลายอาทิตย์แล้วอะ2อาทิตย์แล้วมั้ง แล้วมันยังไม่ผ่านอีก แล้วความพีคคือหลังจากที่มันยังไม่ผ่านนะทุกคน มันสามารถอุทธรณ์ได้มาอีกครั้งใน1เดือนข้างหน้าเว้ย คือมันแปลว่าอะไร มันแปลว่าเราจะไม่สามารถสร้างรายได้ในคลิปของเราสักคลิปหนึ่งที่เคยทำมาเยอะแยะมากมายหมด สร้างรายได้ไม่ได้เลยเป็นเวลา1เดือน ซึ่งแบบ เฮ้ย ช็อกดิคือแบบว่าถึงรายได้ในคลิปที่เรามีมันจะอาจจะแบบไม่ได้เยอะไม่ได้แบบ ตั้งตัวได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นผลจากสิ่งที่เราทำเราก็อยากจะแบบได้รับผลนั้นกลับมาใช่ป่ะแต่ว่ามันไม่ได้อะมันได้1เดือนต่อครั้งซึ่งเราก็คิดต่อไปว่าอ่ะเรา ขออนุญาตครั้งนี้เราอุทธรณ์ครั้งนี้ยังไม่ผ่านเลยแล้วเราต้องรออีก1เดือนอะโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าคลิปไหนกันแน่วะที่มันเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้เราอุทธรณ์ไม่ผ่านหรือทำให้เราโดน YouTube บอกมาอย่างเงี้ย แล้ว1เดือนข้างหน้าเราส่งคลิปไปใหม่อะแล้วมันจะผ่านได้ไงวะในเมื่อเรายังไม่รู้เลยว่าแบบต้นเหตุมันอยู่ที่อะไรเราจะแก้ยังไงเราจะ fix ช่องของเรายังไง เก็ตป่ะทุกคนคือมันแบบมันแปลกมากมันเวียดมากเราก็เลยติดต่อ YouTube ไปโดยตรงเลยทุกคนใน YouTube Studio อ่ะมันก็จะมีแบบว่าติดต่อกับเจ้าหน้าที่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งอันนี้เป็นข้อควรรู้นะถ้าเกิดติดต่อเป็นภาษาไทยอ่ะรอนาน คือเหมือนเราพยายามจะติดต่อเป็นภาษาไทยแหละจะได้แบบคุยกันรู้เรื่องแบบภาษาบ้านเราใช่ปะรอนานมากและไม่ได้คุยสักทีเราก็เลยแบบไม่ไหวแล้วเราอยากได้คำตอบอยากได้ความกระจ่างจากสิ่งนี้ก็เลยคุยกับเขาเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะคะหลังจากที่ได้คุยกับเจ้าหน้าที่คุยกันนานมากแบบว่า มันไม่ได้คำตอบสักทีอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เราได้มาข้อสรุปทั้งหมดก็คือเขาบอกไม่ได้ด้วยว่าคลิปไหนที่มันมีปัญหาฉันอยากจะร้องไห้กับคำตอบนี้มากคือเราก็แบบพยายามบอกเขานะว่าถ้าเกิดเขาไม่บอกเราว่าคลิปไหนมีปัญหาแล้วเราจะไปรู้ตัวได้ไงวะว่ามันต้องแก้ที่ตรงไหนอ่ะเขาบอกว่ามันเป็นแบบ policy ของเขาที่มันบอกไม่ได้แล้วเราก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นมันมีแบบวิธีการไหนไหมให้เขาแบบว่าช่วยเช็คแบบว่าไม่ต้องใช้ AI เช็คอะใช้คนเช็คได้ไหมว่าแบบมันเป็นคลิป original content จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้ามันผ่าน AI มาจะมีปัญหามีอะไรใช่ป่ะก็ลองใช้คนแบบใช้เขาเนี่ยช่วยตรวจให้หน่อยแล้วก็แบบ approve ให้หน่อยได้ไหม เขาก็บอกว่าไม่ได้ สิ่งที่ทำได้ก็คือรออุทธรณ์ใน1เดือนข้างหน้าเหมือนที่เขาบอกเลยทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เลยคือไม่ใช่ว่าไม่พยายามหาคำตอบคือพยายามที่จะหาคำตอบแล้วพยายามที่จะแบบทำทุกวิถีทางแล้วแต่มันก็ยังไม่ได้ ก็เลยแบบในเมื่อมันไม่ได้ทำยังไงก็ต้องรอและช่วงนี้เราก็แบบรอไม่มีรายได้กราฟคือแบบ เป็นเส้นตรงเหมือนคนตายแล้วอ่ะ ก็คือรอมาครบ1เดือนแหละ วันเนี้ยก็จะเป็นวันที่ครบ1เดือนเราก็เลยจะมาอัดคลิปเพื่อ declare ความบริสุทธิ์ใจของเราให้ YouTube จากที่คุยกับเขามาเขาก็บอกแนวทางการอัดคลิปว่าให้บอกชื่อช่องของเราตั้งแต่5วินาทีแรกมั้งแบบให้พูดชื่อช่องตัวเองออกมาแล้วก็ให้ declare ออกมาว่าคลิปเราอะเกี่ยวกับอะไรบ้างแล้วเรามีกระบวนการทำกระบวนการคิดในแต่ละคลิปยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนที่เราส่งไปตอนแรกเราพูดถึงแค่คลิปที่เป็นแบบการศึกษาเกี่ยวกับสิ่งที่เราพูดการศึกษาอะไรอย่างงี้ใช่ปะเขาก็บอกว่าลองพูดถึงคลิปประเภทอื่นๆด้วยแบบว่า ที่เราเคยแปลเพลงหรือว่ารีวิวหนัง ซึ่งเราคิดว่ามันเป็นที่ตรงนี้หรือเปล่าวะ แบบการแปลเพลงหรือรีวิวหนังที่อาจจะแบบมันผิดลิขสิทธิ์ไหมหรือว่าอะไรอะไรเงี้ย แต่ว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ลิขสิทธิ์ทุกคน คือถ้าดูหลังบ้านเราจะเห็นว่าคลิปของเราอ่ะมันติดลิขสิทธิ์จริง แต่ว่าเจ้าของเพลงเจ้าของค่ายก็คือรับรู้แล้ว แล้วก็ปิดกั้นการสร้างรายได้เฉพาะคลิปที่มันผิดลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็ขึ้นโชว์เลยว่าคลิปเนี้ยไม่ได้ทำให้ช่องของคุณโดนบล็อก มันเปิดใจกระจ่างกับทาง YouTube กับทางระบบเรียบร้อยแล้ว มันไม่ได้เป็นต้นเหตุที่ทำให้คลิปโดนบล็อก เพราะงั้นเราก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวไหม แต่ว่าการยื่นอุทธรณ์รอบที่2อ่ะเราก็มีการพูดถึงคลิปพวกแบบแปลเพลงแล้วก็รีวิวหนังพวกนี้เข้าไปด้วย คลิปนี้มันเหมือนคลิปบ่นไหม แต่ว่า <laughs> ก็คิดว่าถ้าเกิดอยู่ๆช่องใครโดน ปิดกั้นการสร้างรายได้แบบเนี้ย ก็ลองกดเข้าไปแล้วก็ทำตามวิธีที่เขาบอกดูนะคะ เพราะว่าเราอะเข้าใจมากเลยว่าแบบ เราอุตส่าห์ทำช่องแบบตั้งใจทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อยู่มาปิดกั้นการสร้างรายได้มันก็เจ็บปวดที่กลางใจเล็กน้อย แต่ว่าก็สู้ต่อไปนะคะ อย่าให้ YouTube มาปิดกั้นเรา คือเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเราทำถูก เราไม่ได้เอาคลิปวิดีโอใครมารีโพสต์ใหม่ในช่องของเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็บริสุทธิ์ใจที่จะแบบว่าเปิดเผยทุกอย่างให้ทาง YouTube รู้ แล้วเขาก็ควรจะเข้าใจเราด้วยนั่นเอง ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประสบการณ์ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ทำ YouTube อ่ะ ก็อยากจะบอกว่าการได้รายได้ YouTube ในแต่ละคลิปมันยากมากทุกคน <laughs> ถ้าเกิดทำคลิปเพื่อมีเงินใช้ มีเงินกินข้าวอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องหวัง เพราะว่ามันไม่มีมากขนาดนั้นนะคะ แล้วมันก็มีปัญหาแบบยิบย่อยลิขสิทธิ์เอ่ยอะไรเอ่ยแบบมากมายไปหมดเหมือนกัน ก็คือทำเพื่อความแบบ enjoy ในการใช้ชีวิต ทำเพื่อเก็บเป็นแบบความทรงจำล้วนๆเลย ใครที่อยากทำก็เริ่มทำเลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไม่ต้องคิดเรื่องเงิน ไม่ต้องคิดเรื่องยอดวิวอะไรเยอะ ก็ ลุยเลยค่ะ ช่วงนี้ก็เรียนหนักมากปี3แล้ว ก็อาจจะแบบเวลาทำคลิปลดลง แต่ก็จะหาเวลาทำคลิปเรื่อยๆนะ สัญญาว่าจะไม่หายไปไหนนานๆแล้ว คือที่หายไปเป็นเดือนก็คือ1คลิปมันเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ วุ่นอยู่กับสิ่งนี้ แล้วก็วุ่นอยู่กับการเรียนการสอบด้วย แล้วมาอัปเดตกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ขอบคุณมากๆเลยที่ดูถึงตอนนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย ขอให้ช่องกลับมาสร้างรายได้ได้ไวๆ จะได้มีเงินกินชานมไข่มุกทุกวัน เย้ ร้องไห้ เสียใจนะเนี่ย โอเคค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย